สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่น้องสิงกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ โอเค สบายดีเบิดทุกคนเด้อ วันนี้ก็มาตามอีกแล้วพี่น้อง พานว่าสิได้กินนะน้องสิง ตำหมกม่วงพี่น้อง อยากไปสมอากาศร้อนๆเนี่ย ใส่น้ำตาลหลายจักหน่อยพี่น้องอันนี้ผงนัว แล้วแต่คนชอบ ก็สิใส่
ปลาแดกปลาแดก
นี่ลงก่อน มะม่วงพี่น้อง
ใส่เลย
เต็มโคกเลยพี่น้อง
อ่ะ ใส่เอิกแล้วบัดนี้
ไปขโมยไข่ให้มา น้องสิง
ไม่มีใครให้ขโมยเลยแถวนี้นะ
ตำด้วยปลาแดกพี่น้อง หยอปลาแดกบาด พริกแดงเป็นแดงเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก
โถ เบิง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 
เบิ่งที่พี่น้อง
ตำมักม่วง
ไข่ ส่วนไข่ก็เป็น
เอาอันนั้นเนาะหอมแดงใส่
หอมแขก หอมแขก หอมแดงเบิดเราก็ใส่หอมแขก โอเค ทีเด็ดเนาะ
โถ
ทีเด็ดแม่น้องสิง ความชอบส่วนตัวเด้อจ้า มักหลาย
ปูม้าเนาะ ปูม้าใส่ มักม่วงพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไผยังบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ
ที่สุดเลยเนาะ
แต่ว่าน้องบัวเนี่ยว่า ว่าเขาท่ากว่า ตำใส่มักหุ่งเนาะ เสร็จไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะป้าโทขูดสาก
เสียดายพี่น้อง
มาเดี๋ยวเอาลงถาดกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาลงถาดกันเลย
โคกใหญ่พี่น้อง
เป็นอะไรเนาะสีสัน หากินบ่พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บขนาดเลยเนาะ คือว่าละมักไผ่มักเล่าเนาะแม่น้องสิงมักเนาะ
เด้นี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ ตำปูม้า ตำหมักม่วงใส่ปูม้า
ของแถมพี่น้อง มันปู ถั่ว อ่ะแป๊บนึง
เอาถั่วโหยเนาะ ทีเด็ด บุญนะ จัดเต็มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง
กินแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปกินน้ำกันพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อแม่น้องสิงค่ะสวัสดีครับยัง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน กินตำบักม่วงพี่น้อง
มาแล้วแล้วเนาะใส่ถาดยังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิมาลงมือจวดกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนสิไปหาส้มหรือก่อนจะไปกิน ตำหมักม่วงก็แม่น้องสิงกับน้องบัวกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ก่อนสิกินกะ แบ่ง FC ก่อน มาบ่ได้พี่น้องนัดกันแล้วว่าสิมากินนำกัน
เออห้ามไปได้อันนั้นเนาะอันนี้เอามาใส่นะวะ
ไปยัง
ปูอะ
เปลือกวะ
ใส่ผ้านะถา
กินเลยน้องบัว
ถ้าแบ่งแล้วกันเนาะ
แบ่งแล้วก็เนาะพี่น้องก่อนสิกินก็ต้องแบ่งก่อน
กินได้ผัวน้ำน้องสิง
โอเคเนาะ
มาจวดนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ใส่นี่นะ มันสิคลายเครื่อง
ใช่
<laughs> น้องสิงเสียสละ
สีมา
ใส่ถ้วย <laughs> นี่ใส่นี้ก็ได้แม่มีในที่รองอยู่ขอกินด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอได้ไหม คือเก่าไปน้อง ของบัวหนึ่งข้าวซุกใหม่ๆกินแต่มะม่วงก็ต้องกินข้าวไปน้อง
เอายังฮ้อน
ขอโทษครับ ไปเทของกันทำให้ <laughs> อ่ะเอาไหม กินข้าวเหนียวกับถั่วไหม ลูกเก่งครับลูกเก่ง เก่งที่สุดเลยหัวเถอะ มักถั่วพี่น้อง มักถั่วที่ทรงเฮา
ไปแล้ว
ผักคะคุยเนาะ มาพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็จะหึงเลย อืม หืม
อ้าวผักอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ แม่ปอกให้แล้วมา ให้มันกระทินกับมากับพี่น้องลูกแม่ขนาดเลยนั่งลงครับ นั่งลงคนดี นี่นะ นี่ไงแม่ปอกแล้ว กินคือแม่
คำใหญ่ๆ
แซ่บพี่น้อง มามาพี่น้อง ปูมาเมขนาดเลย นัว ล่มอยู่เนาะ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ สดตำบักม่วงเนาะ
ผักคะคุยกันมันเข้ากันคักเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กินปูม้าดิบนะ แม่น้องเสียงนี่มักแห้งแหละ ประเภทปูม้านี่มักกินดิบบ่มักสุกเด้อพี่น้อง สุกบ่ค่อยมักอะได้
สุกก็มักเนาะ หนึ่ง หนึ่งแล้วยำกินแต่ว่าแซ่บเนาะ
ก็ไม่เยอะเลย
แซ่บ
แซ่บเลยเนาะ
ใส่มือเลย
กินตามโฮมาแล้วนี่กินฮอดเอื้อยพี่น้องเราหมากไปกัน
เอาเลย ในบ้าน
เอื้อยอยู่ลาว
เถอะ
หมดแล้วเหรอครับ ครับ
กินซุ่มกันเนาะแม่นอยู่บ้านนี่ปู้ อันกระตุกหนึ่งก็บ่อิ่ม แซ่บคักอะไรเนาะ
เรามักกินตำกับ ตำหมักหุงบ่ ใส่ปูม้า
เอาเฮ็ดตำหมักสุอย่าง
กินแบบสไตล์เดียวกันเลยเนาะ
อืม
มื้อเช้านี่โทรมาแต่เช้า จะแกงหน่อไม้ ได้หน่อไม้มาอ้าง มักคือกันนี่พี่น้องกินกัน
<laughs>
จะกองมาจะทองมาให้
อืม
เต็มถุงหูหิวมีแต่แมง
อ่าเด้อ อย่าไปเนาะ กินแกงหน่อไม้อีพี่ก็ยังกินฮอดบ้าน แกงหน่อไม้อีบ้านนะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ยังว่า บ่ไกลเฮาได้เนาะพี่น้อง นะภาษายังพี่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะโอ้ย สิกินดีอยู่ดีปานใดก็คิดฮอดบ้านนะพี่น้อง มันบ่สิ้นสุดพี่น้องมากินแนวดีๆผัดคิดฮอดคนอยู่บ้านอยากให้กินนำ เห็นของแนวกินอยู่บ้านผัดคิดฮอดบ้านนะอยากกินเนาะ
แต่ตอนอยู่บ้านเพิ่นอยากอาหารทะเลก็บ่แม่นเนาะ บ่แล้วเนาะ อยู่บ้านเฮาผัดอึด
บ่มีนะพี่น้อง
มาพี่ได้กินผัดกินฮอดบ้านของอยู่บ้าน
ประเทศลาวเป็นประเทศเดียวพี่น้องที่ในเอเชียบ่ติดทะเล เลยบ่มีอาหารทะเลเป็นของตัวเองเนาะ มีแต่นำเข้าจากไทยบ่จากเวียดนามบ่ เฮาสิรู้มาพี่น้อง ลาวบ่ติดทะเล ถามว่ามีอาหารทะเลกินบ่มีพี่น้องค่ะ มันก็สิบ่ สดบ่
แพงกว่า
มันก็แพงกว่าฮะ เพิ่นก็นำเข้าคือกันแล้วไปขาย
มันบ่ได้กินสดๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวโถ
อืมค่ะ
อืม อ้าว ค่ะ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับสวยๆยัง นั่นเนี่ย อืม อืม คือกินเบิดไว้แท้ อ่ะ แม่นกินน้ำเบิดพี่น้องเลยกินยัง อืม อืม ไปบ้านเล่นบอล เอามาถึงตอนนี้แม่น้องสิงห์ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องสิงห์กับน้องบัวหน่อยเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามา ขอบคุณหลายๆเด้อสบายดี
ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง